สวัสดีครับ วันนี้ 13 มกราคมนะครับ 13 มกราคมนี่เป็นวันอะไรเอ่ย ก็วันเกิดของช่างแกะนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบคล้ายวันเกิดช่างแกะนะครับ อายุก็ปาเข้าไปเกินเลข 6 ไปหลายปีแล้วนะครับ <laughs> ครับก็ อย่างว่าครับยังสุขกายสบายใจอยู่นะครับ ร่างกายก็แข็งแรงอยู่นะครับนะยังทำมีดสวยๆออกมาได้อีกเยอะอยู่นะครับนะ ครับวันนี้ตอนเช้าก็ไปทำบุญนะครับนะไปทำบุญ ทำบุญที่พระอาจารย์นะครับนะเป็น ที่วัดที่บ้านผมนะแกเป็น เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเกาะคานะครับนะ ก็เป็นนายอำเภอของพระว่างั้นนะครับนะ ก็อย่างว่านะครับก็ลงคลิปให้ดูแล้วนะครับนะ พระอาจารย์ผม ก็มีเมตตามากนะครับครับก็เป็นถึงระดับ เจ้าคณะอำเภอเลยนะครับนะ ก็ไปทำบุญเรียบร้อยแล้วครับนะก็ได้บุญมาเยอะนะครับก็มาแบ่ง ตั้งจิตอธิษฐาน แบ่งให้ FC ของช่างแกะทุกคนนะครับนะ ก็ได้ รดน้ำมนต์อะไรมาเป็นสิริมงคลนะครับวันนี้ก็เลยเนี่ยครับ ก็เลย ไปที่ เขาเรียกว่า พ่อหลวงนะครับพ่อหลวงเขาก็เป็น คล้ายๆมัคคทายกหรือว่าเป็นอาจารย์นะครับนะเป็นอาจารย์ที่ทำพิธีเกี่ยวกับทาง อาราธนาทางพระนั่นแหละก็เขาเรียกว่าพ่อหลวงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อหนานเนาะเขาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับเนี่ยครับเกี่ยวกับพิธีทางศาสนาเนี่ยครับนะ ก็ไปเอาเนี่ยครับไปบูชาเทียนนะครับเอาเทียนมานะครับ เอาเทียนมา เทียนบูชานะครับเทียนบูชาผมก็จะเอามาจุด ตอนกลางคืนนะครับนะวันนี้เป็นวันเกิดวันดีนะครับทางเหนือเนี่ยครับเขาจะนิยมบูชาเทียนกันนะครับนะเขาเรียกว่าปูจาเตียนนะครับเตียนปูจานะ ก็ตามวันเกิดของเรานะครับนะ ก็วันจันทร์อังคารจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็แล้วแต่ของใครของมันครับใครเกิดวันไหนก็จะ จุดเทียนวันนั้นนะครับนะก็ตามวันเกิดของเรานะครับก็จะมี เทียนก็จะมีอยู่3เล่มนะครับนะ เขาเรียกว่า สะเดาะเคราะห์รับโชคนะครับนะ สืบชะตานะครับนะ อะไรที่มันขัดข้องหมองใจหรือว่ามันติดติดขัดขัดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับในชีวิตที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ก็จุดเทียนนะครับให้สว่างไสวให้ชีวิตเราพบกับแสงสว่างนะครับ ขจัดความมืดมนในชีวิตเรานะครับอุปสรรคใดๆที่มันขวางกั้นนะครับ เขาก็จะมอดไหม้ไปกับเทียนนะครับนะก็ทำให้ มีโชคที่ว่านี้เป็นความเชื่อนะครับนะ มันสะเดาะเคราะห์เรามีเคราะห์มีกรรมอะไรมีเวรมีกรรมเจ้ากรรมนายเวรมีเคราะห์มีอะไรนะครับก็จะสะเดาะเคราะห์ไปนะครับเทียนเล่มหนึ่งจะสะเดาะเคราะห์นะครับนะ แล้วก็ อีกเล่มหนึ่งก็เป็นสืบชะตานะครับสืบชะตาชีวิตเรานะครับนะ ถ้ามันมีอุปสรรคหรือว่ามันลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ราบรื่นอะไรนะครับก็สืบชะตาหรือว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆนะครับนะ ชะตาชีวิตเรานี่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับนะบางทีมันก็ตกต่ำใช่ไหมครับเราก็จุดเทียนให้มันพุ่งโชติช่วงชัชวาลขึ้นมานะครับทางเหนือนี่เขาจะถือมากเลยนะครับนะจุดเทียนนะครับ สืบชะตาสะเดาะเคราะห์นะครับก็รับโชคด้วยนะครับนะ รับโชคด้วยนะครับนะจุดมาให้มีโชคมีชัยนะครับมีโชคมีชัยนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับนะ แฟนผมนี่จุดประจำเลยครับทุกเทศกาลเลยครับ วันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ถูกหวยลอตเตอรี่นี่บ่อยมากครับรางวัลที่5ถูกทีเป็น 4-5 ใบแล้วครับคนขายไม่เชื่อถามดูนะครับนะ วันนั้นก็ถูกนะครับถูกเลขอะไรอ่ะ เลขรถผมนะครับ4ใบติดติดกันเลยนะครับนะ โอ้โหเจ้ามือหวยใต้ดินนี่ต้องจ่ายครึ่งเดียวนะครับนะถ้าบ้านผมซื้อนะครับนะ ถ้าพี่น้องทางญาติผมเนี่ยทางเมียผมเนี่ยซื้อนะครับ เขาจะจ่ายให้ครึ่งเดียวหรือว่า อะไรเขากักเลขนะครับไม่บางเลขเขาก็ไม่รับนะครับนะเขากลัว <laughs> เขากลัวนะฮะ ก็ เนี่ยครับ เทียนชัยเนี่ยครับนะผมก็เอามาแบ่งปันให้ FC ช่างแกะนะครับมีของดีๆก็มาบอกกันนะครับ จะซื้อก็ได้นะจะบูชาก็ได้หรือว่าจะฟังไว้เฉยๆก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผม จะให้บูชาในราคา200 บาทนะครับนะ200 บาทนะครับได้3เล่มนะครับนะ เล่มหนึ่งสืบชะตานะครับเล่มอีกเล่มหนึ่งก็ สืบชะตาแล้วก็สะเดาะเคราะห์แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็รับโชคนะครับนะ ก็ มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาเราจะจุดนะครับเราก็เขียนชื่อนะครับชื่อนามสกุลเราติดเลยนะ นายทองดี มีเงินมากเนี่ยครับ จุดเลย จุดเนี่ย จุดทีละสามดอกแล้วสามอันเลยนะครับนะ จุดนอกอาคารก็ได้นะครับจุดนอกอาคารก็ได้จุดในบ้านก็ได้นะครับนะแต่ว่าเราก็ควรจะ นั่งดูนั่งเฝ้าไว้หน่อยนะครับนะ เทียนนี้ก็เป็นไฟนะครับนะมันก็ เราก็ต้องดูแลมันหน่อยถ้าจุดไว้นอกอาคารก็ไม่เป็นไร ครับก็ ดูว่าที่มันอับลมหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ ก็จุดไว้นะจนหมดนะครับนะ ก็วันเราซื้อไปนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็จะเอาไป ถวายวัดนะครับนะทำบุญที่วัดนะครับนะ หักทุนแล้วนะครับหัก ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับเราก็แบ่งไปให้ทางวัดนะครับนะทางวัดตอนนี้ก็ ต้องการปัจจัยนะครับมา เกี่ยวกับที่ดินที่อะไรนะครับซื้อที่ดินมาถม ซื้อแล้วก็มาถมแล้วทำรั้วนะครับทำรั้วก็ทำระบบไฟอีกนะครับตอนนี้ก็จะลาดเนี่ยครับ ลาดคอนกรีตนะครับนะก็มีโครงการอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าที่วัดน่ะมันเป็นที่มันคับแคบนะครับ มันรถ สวนกัน <laughs> ยังไม่ได้เลยในวัดนะครับนะก็จะเป็นมันจำกัดนะครับเป็นวัดโบราณนะครับนะที่มันก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับก็เลยซื้อเพิ่มนะครับก็ช่วยบำรุงพระศาสนาครับเทียนบูชาเนี่ยก็ สมัยก่อนเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> เวลาถ้าเราเนี่ยครับไปเจอดวงเราไม่ดีนะครับนะ ดวงเราไม่ดีหรือว่าดวงเราตกเราอะไรเนี่ยครับทำอะไรไม่ขึ้นนะครับนะไปเจอ เสนียดจันไรอะไรพวกนี้นะครับมาติดตัวเรานะผมเคยนะครับ เจอผีเนี่ยครับตัวเป็นๆเลยนะครับนะ เจอผีเนี่ยเห็นผี ตัวเป็นๆเลยนะครับนะผมเล่าให้ฟัง แต่ว่ามันเป็นผีดีใช่ไหมครับตอนนั้นนะเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับนะเป็นวัยรุ่นอยู่ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับไปชวนเพื่อน มาเที่ยวนะครับทีนี้เที่ยวดึกไง เที่ยวดึกแล้วก็ชวนมันมานอนที่บ้านนะครับนะ ก็ไม่อยากไปส่งบ้านมันเวลากลับบ้านกลับคนเดียวผม ตอนนั้นกลัวผีไงครับ <laughs> ก็เลยชวนกันมานอนที่บ้านผมนะครับนะ ทีนี้ว่า ตอนดึกมานะครับไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามนะครับ ตอนนั้น ผมสะดุ้งตื่นมาครับนะสะดุ้งตื่นมาแล้วมองไปที่หน้าต่างนะครับ ตรงเหล็กดัดหน้าต่างนะผมเห็นเลยนะครับหัว คล้ายๆหัวคนนะครับพูดแล้วขนลุกนะครับนะขนลุกตุ่มขึ้นนะครับลอยไปลอยมาลอยไปลอยมานะครับ หน้านี่มันเป็นหัวเนี่ยครับเป็นหัวแต่ว่าหน้านี่มันเละนะครับนะเป็นคล้ายๆเนื้อเละนะครับนะ แบบใบหน้าไม่ใช่คนนะครับนะแต่ว่ามีลักษณะว่ามีตุมีตามีหูมีปากมีอะไรแต่ว่าเหมือนกับ หน้าแบบ โอ้แบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับเห็นลอยไปลอยมา ผมไม่ใช่ฝันไปนะครับผม ตื่นผมเห็นมันนะลอยไปลอยมาผมก็ไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวนะครับว่าอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ ผมเห็นมันละ ผมไล่แล้วไปไปไปนะครับ มันก็ยังลอยลอยลอยไปลอยมาอยู่นะครับผม ก็เอาพระนะครับตอนนั้นผมใส่พระเป็นพวงเลยนะครับผมเอาพระเข้ามาใส่คอผมก่อนนะครับ ทีนี้ว่าผมก็ไล่มันอีกนะครับไอ้ผมก็นึกว่าเป็นผีนั่นแหละเพราะว่าหน้ามันไม่ใช่หน้าคนนะครับทีนี้มันไม่ไปนะครับ ผมมีมีดอยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดดาบปลายปืนนะครับตอนนั้นถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมจะพกมีดอยู่ตลอดนะครับเป็นดาบปลายปืน คาบินนะครับนะ ผมคว้ามีดออกมาปั๊บ ผมพุ่งเลยครับพุ่งไปที่ หน้ามันนั่นแหละ ปึ๊กนะครับผมพุ่งมีดออกไปนะครับมันสวนมาเลยนะครับมันสวนมีดผมมาเลยนะครับนะมากัดที่หัวแม่ตีนผมนะครับสุมานะครับนะ มัน ชวบเข้ามากัดที่หัวแม่เท้าผมนะครับโอ้ผมสะดุ้งเลยครับผมสะดุ้งปั๊บ ผมสะดุ้งปั๊บ ว่าผมตื่นขึ้นมา ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาผมพอผมรู้สึกตัวนะครับมันก็หายไปแล้วนะครับแต่ว่า มันยังเจ็บอยู่นะครับที่หัวแม่ตีนผมนะครับผมว่าโอ้ยผมก็ ปลุกเพื่อนผมเนาะปลุกเพื่อนผมมันก็งวงเงียเงียคือผมก็เล่าให้มันฟัง ผมก็เล่าให้มันฟังพอมันได้ยินปั๊บมันก็ยกมือไหว้บอกโอ้ แกไปหาธูปมาขอธูปมาสักดอกวะ ทำไมเหรอ มันบอกเจ้าที่บ้านมันน่ะเจ้ามัน บ้านมันเนี่ยมันเป็น มีเขาเรียกว่าตูบผีอ่ะเขาเรียกตูบผีทางนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหอนะเป็นบ้านเป็นคล้ายๆเป็น ศาลเจ้าศาลผีนะครับผีบรรพบุรุษมันนะ แล้วเวลาคนเนี่ย พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องมันจะไปไหนมาไหนนี่ต้องบอกกล่าวเขานะบอกข่าวกล่าวไหว้ผีบรรพบุรุษเขาอ่ะมันแล้วก็ไปไหนก็ได้แต่ว่าวันนี้มันมานอนกับผมเนี่ยมันไม่ได้บอกเขาไงครับเขาตามมาหามันเนี่ยนะครับนะแล้วอันนี้ว่าพอดีมันถ้าจะเมาไปหน่อยนะครับแต่นี่ผมรู้สึกตัว ทีนี้ผมก็ เอาธูปให้มันก็ไปจุดขอขมานะครับทีนี้ ผมก็ยังใจสั่นไม่หายนะพอรุ่งเช้ามานะครับผมก็ไปวัดนะครับไปหาอาจารย์ผมนะครับวัดกู่คำนะครับผมก็ไปเล่าให้ฟัง ก็บอกว่าปกติเนี่ย คนธรรมดาเนี่ยจะไม่เห็นผีเป็นตัวเป็นติ่นแบบนี้ครับนะอย่างมากก็ได้ยินแค่เสียงแค่อะไรถ้าคนเห็นผีจริงๆเนี่ยนะเห็นกับตาเนื้อเราเนี่ยครับแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ย ซวย ไปโดนเสนียดมาครับคือไปโดนของไม่ดีมานะครับนะ ไปก็ แบบว่าดวงตกนะครับถ้าใครเจอผีนี่ดวงตกมาก ให้ไปบูชาเทียนนะครับบูชาเทียนนะครับ เขาบูชาเทียน เขาก็ ทีนี้ว่า อาจารย์บอกว่าเจอแบบนี้นะต้องไปจุดเทียนที่กลางป่าช้านะครับ กลางป่าช้าล่องสำดวงครับโอ้โหคิดดูว่ากลางป่าช้านี่ ล่องสำดวงเป็นไอ้ป่าช้าคริสเตียนนะครับ เป็นหมื่นๆไม้กางเขนนี่เป็นหมื่นๆเลยครับสุดลูกหูลูกตาแล้วให้ผมเข้าไป กลางป่าช้าแล้วไปจุดเทียนนะครับผมก็ ชวนใครครับชวนใครก็คงไม่ไปกับผมนะครับผมก็เลยว่า เอางี้ดีกว่านะผมไม่กล้าไปหรอกหลวงพ่ออย่างเงี้ยนะมันไม่มีใครไปกับผมหรอกกลางป่าช้าดึกๆดื่นๆเนี่ยตอนเที่ยงคืนเงี้ยครับนะ ก็เลยว่าพระก็เลยว่าเอางี้ให้ มัคคทายกหรือว่าอาจารย์วัดเนี่ยไปทำแทนนะ เขาก็มีวิชาเนาะ ก็ให้เขาไปจุดแทนนะครับไปจุดกลางป่าช้านั่นแหละนะ ก็ ผมก็รอดไป <laughs> ไม่ได้เข้าไป ป่าช้าแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเจอผีอีกเลยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้วครับนะไม่กลัวอะไรละนะครับโตแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็มีคำบูชานะครับถ้าซื้อไปนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับอันนี้นะ ทำไปซื้อไปก็ได้บุญกุศลได้นะครับนะช่วยทำบุญด้วยกันนะครับนะ อันนี้ก็ คราวแล้วนี่ก็ขอขอบคุณ FC ช่างแก่นะครับผมได้ 30,000 นะครับคราวแล้วที่ว่าFC ช่างแก่เนี่ย ช่วยแบบส่งเงินมาซื้อที่ดินนะครับที่วัดแล้วก็ข้อออกใบอนุโมทนาบัตรนะครับวันนี้นะครับผมบอกให้นะครับ ครบ 30,000 พอดีเลยนะครับนะ พระท่านบอกว่าช่างแก่เนี่ยหาเงิน เข้าวัดเนี่ย FC ช่างแก่เนี่ยบริจาครวมกันแล้วได้ 30,000 นะครับโอ้โหดีใจมากเลยครับวันนี้เอาอีกนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการเทียนนะครับ ถ้าได้ไปแล้วก็จะมีคำบูชาไว้นะครับให้ทุกแผ่นนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ตั้งนะโม3จบกันนะครับนะแล้วก็ กล่าวคำว่าพุทธปูจาธรรม ปูจาสังฆ ปูจาปูจานี่ก็คือบูชานะทางเหนือว่าปูจานะครับนะ พุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจานะครับ อัคคิปาหูราจาอัคคิปาหูราจา นิพปานังปะละมัง สุขัง <laughs> นะครับนะ พุทธบูชาธรรมปูจาสังฆปูจา อัคคิปาหุ ราจา นิพปานังปะละมังสุขังนะครับนะก็เราก็ว่าแล้วเราก็จุดเทียนนะครับปล่อยให้ดับนะชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอันนี้ทางเหนือนี่เป็นศาสตร์ของทางเหนือเลยนะครับที่ว่า ทุกบ้านทุกเรือนนี่เขานับถือกันนะครับนะผมก็อยากจะเผยแพร่ไปสู่พี่น้อง FC ช่างแก่ทั่วประเทศนะครับอันนี้นะ ก็ ซื้อบูชาไปนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปทำบุญด้วยกันนะครับนะก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันครับอันนี้ก็ช่วยคนเฒ่าคนแก่นะครับนะก็ มีเขา เทียนเนี่ยเขาก็มีนะครับมีใส่ชื่อนะครับนะก็เขียนอักขระลงไปนะครับเขียนอักขระพื้นเมืองลงไปทุกเล่มนะครับนะ ทุกเล่มครับอย่างเงี้ยครับนะครับวันนี้ก็ เล่าเรื่องแบบนี้ครับให้ฟังนะครับนะ ก็ เป็นความเชื่อนะครับนะอันนี้เป็นความเชื่อและประสบการณ์ของช่างแกะนะครับนะ อันนี้นะ อันนี้เป็นมีดเขากวางนะครับ หลุดจองนะครับ อันนี้หลุดจองนะครับนะ 2,000 บาท หลุดจองเล่มหนึ่งนะครับนะพอดี พี่ที่เขาจองไว้นะครับเขาเปลี่ยนรายการนะครับ เปลี่ยนรายการก็เลยเอามาขายออกนะครับ ก็ตอนแรกก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับนะ มีดรุ่นนี้นะครับ แต่ว่ามันมีจำกัดไงครับนะมีแค่10เล่มแล้วก็ขายไปหมดแล้วอันนี้มันเขาจองไว้ก็เลยไม่กล้าขายไงครับ พอถึงเวลาปั๊บเขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเอาเป็นมีดไอ้เหล็กสปริงไปนะครับนะ2เล่มนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นมีดแร่นะครับ มีดแร่ปลายเขากวางนะครับนะ อันนี้ราคา 2,000 บาทเหมือนเดิมนะครับนะ แต่อันนี้มันเป็นมีดแร่นะครับ มีดแร่ไว้โชว์ไว้เนี่ยก็เป็นเหล็กแป้นวาล์วนะครับ เป็นเหล็กแป้นวาล์วผมทำไว้นะครับ มีเขานะมีเขาก็เอาใส่เป็นด้ามอย่างเงี้ยครับ มันก็คลาสสิกดีครับ อันนี้ผมจะขายให้1,000 บาทนะครับนะ มีซองหนังด้วยนะครับนะ 1,000 บาทนะครับ มีดเขากวางนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดที่ว่า คลาสสิกนะครับ มีดคลาสสิกนะครับนะก็อยากได้ก็ว่ามา อันนี้ก็โอเคฝากไว้นะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ7 วันนะครับ เกิดวันไหนก็บอกช่างแกะมานะครับ ราคาพร้อมส่งนะครับนะ ราคาพร้อมส่ง200นะครับนะ ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญนะครับนะ วันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดิมนี่แหละครับ วันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ